สำหรับในคลิปนี้นั้นเรายังคงเอาใจสำหรับคออนิเมะนะครับสำหรับ Clannad After Story นะครับตอนนี้บล็อกก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวกล่องนั้นเป็นตัวบล็อกลักษณะออกแบบที่เป็นมี O-ring ครอบอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ผมดึงออกมาเป็นตัวอย่างให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงก็มาโทนสีเหลืองอุ่นๆภาพแบบฟุ้งๆดูแล้วก็ฟินดูฟินพอสมควรเหมือนกันนะฮะทีนี้ก็มาดูนะครับว่าตัว DVD Box Set ในครั้งนี้นะครับเขามีอะไรแถมกันเข้ามาบ้างนะครับสำหรับ DVD หนังนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ CD เพลงด้วยนะฮะแต่ว่าข้างในของแถมนั้นจะอยู่ข้างในตัว box set นี้เนี่ยแหละครับ ก็ทีนี้มาดูตัวกล่องที่บอกไปนะครับก็ดึง O-ring กล่องใหญ่ครอบออกมาทีหนึ่งแล้วก็วิธีการแกะเอา DVD ข้างในออกมาดูนะครับ ก็จะเป็นดึงแบบคล้ายๆเหมือนกล่องฝาครอบแล้วก็เปิดด้านข้างอีกทีหนึ่งนะฮะก็พอแกะออกมาปุ๊บก็จะมี DVD ข้างในซึ่งตัว DVD เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวปกกล่องข้างนอกนี้เลยทุกประการนะครับแล้วก็เป็น DVD แบบ slip case ข้างในนะครับก็จะมีของแถมก็จะมีเป็น mini standee ด้วยนะฮะแล้วก็มีโปสการ์ดเนี่ยก็จะมี2ใบนะครับในทุกๆ volume นะครับแล้วก็ standee เป็น mini standee สุดพิเศษเป็นรูปโทโม โยะนะฮะแล้วก็จะมีอีกในทุกๆ volume ด้วยนะครับก็ลองจับตาดูกันแล้วกันนะครับว่าแต่ละ volume นั้นมีอะไรมาให้ ตื่นตาตื่นใจกันบ้างนะครับแล้วก็ตัวกล่องนั้นก็จะมีใส่ DVD กับ CD อยู่ข้างในกล่องเลยทีเดียวนะฮะทีนี้อีกอันหนึ่งที่เขาแถมมาด้วยนะครับก็จะเป็นตัว เป็นเขาเรียกว่าเป็นหนังสือนะครับเป็นตัว booklet นะครับพิมพ์สีหนา48 หน้าซึ่งก็จะมีการจัดเต็มด้วยข้อมูลตัวละคร ทุกคนในเรื่องเลยนะฮะก็มีรายละเอียด detail ผมว่าละเอียดเลยทีเดียวนะครับแหมมีแบบบอกเอเคอร์บ้านหอพักของตัวละครหลักแบบ ละเอียดจริงๆนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของ Clannad After Story นะครับผมว่าคุ้มนะครับสำหรับตัว box set นี้นะครับก็ลองไปดูกันได้ที่ Boomerang นะครับก็ตอนนี้ก็มีวางจัดจำหน่ายแล้วนะครับแน่นอนว่าตัวบล็อกนี้ออกมารีบหากันโดยด่วนนะครับเพราะว่าออกมาเฉพาะแค่ล็อตแรกเท่านั้นนะครับคือถ้าของหมดก็คือหมดเลยนะครับก็ลองไปหาดูใครเป็นแฟนคลับของ Clannad ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงอีกเช่นเคย